เธอเจ็บเพราะเขา ฉันเองก็เข้าใจ ฉันเห็นเธอร้องไห้ถึงเจ็บและมีน้ำตา ทุกครั้งที่เธอร่ำร้องและเสียน้ำตา ก็เจ็บเพราะเขาเรื่อยมาให้เธอระบายให้ฉันฟัง ให้เธอลืมทุกเรื่องในใจ เรื่องที่มันผ่านมา แม้ว่าเธออ่อนล้าและทุกข์ร้อนเพียงไร ให้เธอคิดไว้ยังคงมีหนึ่งคน ที่รักเธอด้วยหัวใจ ทิ้งมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับฉัน
โอ้โห ไม่ธรรมดา
เพราะครับ
เพราะ
เพราะดีนะครับ เนื้อหาก็โอเค sound ดนตรีเยี่ยมเลยการ arrange ถือว่าดีเลย
อันนี้คือชื่อเพลงว่าลืมเรื่องทุกข์ใจนั่นเองจากจาก
ครับ
Tom Soontorn ข้างล่างตะกี้ผมก็จะเห็นว่ามีเหมือนแบบ production house ของเขาเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเป็นสตูดิโอ
produced by หรืออะไร
เออ produce by อะไรเงี้ย
ด้วยนะแล้วก็มี featuring ด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นนักร้องหรือยังไงสักอย่างป่ะฮะ
นั่นน่ะสิ อาจจะแบบว่า เอ้ย อาจจะเป็นเพื่อนคนละวงครับผมตีความนะ เพื่อนคนละวงแบบ
อืม
เฮ้ย มาเล่นอัดกีตาร์หน่อยดิ
อ่าเล่นให้หน่อยนู่นนี่นี่อะไรนะครับอันนี้ก็
เอ ออาจจะแจมวันนี้
คือถ้าความเห็นผมนะครับ อันนี้อยู่ประมาณถ้าคิดซะว่าเกรด
ครับ
B สมมุตินะสามารถไปเป็นเกรด
อืม
A ได้อีก
ใช่
ผมอธิบายนิดนึงก็ถือโอกาสวิจารณ์นิดนึงนะครับ เพราะว่าทางเดินคอร์ดหรือว่าเมโลดี้เนี่ย มันดีแล้วล่ะแต่มันค่อนข้าง
อืม
plain
อา
มันหากิมมิคที่จับยากไปหน่อยว่า พอปิดเพลงปั๊บเนี่ยมันจำไม่ได้ เพราะมันเป็นเมโลดี้ที่อยู่บนคอร์ดที่มันค่อนข้างจะเป็น
อืม
chord progression ที่ค่อนข้างจะธรรมดาอยู่
อืม
ลองหาวิธีที่ทำให้เมโลดี้มันมีโน้ตที่มันอาจจะสะดุ้งขึ้นมานิดนึงหรือว่าให้มันจำได้สักนิดนึงก็ได้นะ
อา
มันอาจจะน่าสนใจมากขึ้น
คือ โน้ตโน้ตอย่างที่พี่นอว่าถ้าสะดุ้งนิดนึงเนี่ย
อืม
คือผมแนะนำนี้สมมุติว่าเมโลดี้เดิมแต่คำที่มันไปอยู่กับเมโลดี้ก้อนแรก
อืม อือฮึ
มัน มัน มันแข็งแรงพอหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหมเขาเขาพูดเรื่องลืมเรื่องทุกข์ใจอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
มัน มันแข็งแรงพอไหมใช่ไหมมันอาจจะต้องหา
อืม
wording ที่มันแข็งแรงกว่านี้แล้วมันโดนใจกว่านี้อีกหน่อยนึงแต่โดยรวมอะเพราะ
รวม รวมถึงการเคลื่อนของเมโลดี้ด้วย ถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้มันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ คือสมมุติว่าโอเคน้องทำมาดีแล้วล่ะ แต่ถ้าอยากให้ดีกว่านี้เนี่ย
อืม
ก็เนี่ยครับเราลองวิจารณ์ลักษณะนี้ดูลองเอาไปปรับปรุงแก้ไขดูนะครับ
อืมลองครับ ครับผม โอเค และตอนนี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งน้องสักท่านอีกคนหนึ่งนะ
ครับ
<laughs> ไม่รู้จะเรียกเป็นวงหรือเรียกอะไร เพราะเขา cover เพลงใหม่ล่าสุดของ Getsunova มา
แล้วเหรอครับ
ใช่ไหม อ่า cover มาแล้ว
แล้วเหรอฮะเออ
ซึ่งปล่อยมาได้ประมาณ สองสาม วันเท่านั้นเอง
จัดเลยนะฮะ
อ่ะ เป็นยังไงไปดูกันเพลงอะไรเผื่อใครยังไม่รู้ไปฟังกันครับ
อืม ขอชมหน่อย
ฉันรู้ดีทำไมท้องฟ้ายามเช้ากลับดูมืดมนกว่าทุกวัน ที่เลยผ่าน ฉันเข้าใจ ทำไมแสงจันทร์คืนนี้เหน็บหนาวกว่าที่ฉันเคยรู้สึก ไม่คิดสงสัยทำไมพอฟังเพลงรักวันนี้กลับเศร้ากว่าทุกทีที่ได้ยิน ไม่แปลกใจ กับความรู้สึกที่ฉันเผชิญอยู่ตอนนี้ แต่ยังมีหนึ่งคำถามที่ฉันไม่เข้าใจ เป็นหนึ่งคำถาม ที่ฉันยังตอบไม่ได้ เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้
โอ้โห
เป็นไงไหมครับพล
คือลายต้องบอกว่าลายกีตาร์ที่น้องเล่นก็คือเรียกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ที่
อืม
master เป็นเลย แต่ทีเนี้ยทั้งหมดวิธีการร้องก็ดีมี
อืม อืม
แต่มันจะมีบางสำเนียงที่ผมรู้สึกว่ามีความคล้ายคลึงกับศิลปินบางท่าน
อืม
วิธีการเอื้อนวิธีการไขคำอย่างเงี้ยหรือการ
อืม
vibrate อย่างเงี้ยโอเคไม่ได้เหมือนคุณเนม
อืม
Getsunova แน่นอนแต่มันจะเหมือนศิลปินบางอย่างบาง
อืม
wording เนี่ยหรือบางโทนของเสียงเขาผมดันนึกถึงในแบงค์
ครับ อ่า
แบงค์แคช
เป็นการคิดถึงเพื่อนด้วยหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อนะฮะ
คือมันมีการ vibrate บางตัว vibrate เสียงบางช่วงอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยทำให้นึกถึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ซึ่งการ arrange ดนตรีแบบนี้ร้องยากครับพูดจริงเพราะว่าดนตรีเนี่ยแทบจะคลอไปเรื่อยๆแล้วร้องกันเด่นเพราะฉะนั้นร้องไม่มีสิทธิ์ไปหลบอยู่หลังดนตรีได้เลยเพราะฉะนั้นโชว์ตลอดเวลา
ยาก เออ ไม่มีเลยไม่สามารถซ่อนได้และอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกกับเพลงเนี้ยพอเขาเล่นเวอร์ชันเนี้ยผมนึกถึงเพลงเนี้ยรักเธอทั้งหมดของหัวใจ
ครับ อ๋อ ของพอส
เออ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี